อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ แต่เราปลูกผักไว้กินเอง ทำไงดีเจอแมลง คลิปนี้มาดูการ ทำสาร ป้องกันแมลง เป็นยังไงเดี๋ยวติดตามครับผม สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้นะ พาทุกท่านมาพบกับ คลิป ที่หลายคน ใช้เป็นอะไรเป็นคำพูดที่ นะ โควิดเป็นเป็นเหตุสังเกตได้บอกอย่างนี้ <laughs> ครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปควันหลงครับ เพื่อที่จะนะผมได้ปลูกผักนะ อยู่บ้านนะอยู่บ้าน หยุดเชื้อ <laughs> ก็ ต้องหาอะไรทำนะฮะ มาปลูกผักนะฮะ นี่ครับคือผัก จำพวก ต้นมะเขือ บ้าง แล้วก็นี่นี่นี่เป็นคะน้านะคะน้าครับ นี่ผมหว่านไว้ สองสองแห่งนะ ซึ่งเป็นบริเวณที่ รอยเผาไฟนะครับ ซึ่งรอยเผาไฟเนี่ยนะถ้าใช้ดีนะต้องหว่านอะไร หว่านเมล็ดผักขมนะเม็ดผักขมโอ้ ขึ้นเนี่ยดีเลยแต่นี่ลองหว่าน คะน้าดูนะครับนี่หว่านสองสองแห่งครับ แห่งนี้เป็นไงครับเจอเจ้ามดครับนี่ นะฮะ เจ้ามดคันเนี่ยโอ้ร้ายเลยครับนะฮะ ทีนี้วันนี้ ผมก็จะพาทุกท่านมา ทำยาปราบแมลงนะฮะ แบบบ้านๆนะฮะลองดูลองดูนะครับ มาดูว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะฮะ นี่ ด้านหลังผมบริเวณนี้ก็จะมี ใบสาบเสือหรือที่เรียกว่าสับลูกนะไปดูครับ นี่เป็นสูตรบ้านๆครับนะลองดูครับ เนี่ย ถ้าแถวบ้านผมก็เรียก สับลูกนะ นะหรือใบสาบเสือเนี่ยครับนะฮะ ขึ้นเยอะแยะครับนะปาไปทำประโยชน์ดีกว่า นะฮะเดี๋ยวมีส่วนผสม อะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวมาดูกันไปทีละช็อตๆนะครับ ได้มาแล้วหนึ่งกลุ่มนะ ฮะเอาแค่นี้ก่อนนะเป็นสูตรที่ ลองทำดูทดลองนะฮะ มันมีเยอะนี่นะฮะ สวนในสวนข้างบ้านไกลนะฮะถ้ามีก็ลองดูนะครับ อ่าคือสรรพคุณก็คือต่างด้านกลิ่นนะอันนี้ต่างด้านกลิ่น อ่ะเดี๋ยวยังมีส่วนผสมอีกหนึ่งอย่าง เดี๋ยวไปดูกัน นี่ ส่วนผสมอีกหนึ่งอย่างครับ นี่ เมื่อตะกี้ใบ ใบสาบเสือ นะฮะ อันนั้นใช้กลิ่น อันนี้ก็เอารสชาตินะขมสิครับ นี่คือต้นเตียมนะครับต้นเตียม นะฮะเตียม อ่าจริงๆอ่ะมันก็เป็นไม้ที่ผมก็เป็นไม้ที่ผมปลูกในสวนยางนะฮะ แต่ทีนี้มันมีต้นใหญ่อยู่สิครับนะ มันเลยทำให้ อ่ามันฤดูกาลที่มันมีลูก นะมันก็แตกกระจัดกระจายนะครับ อ่าส่วนที่จัดทรงจัดแนวไว้แล้วนั่นก็ส่วนหนึ่งนะฮะอันนี้คือที่กระจัดกระจายอยู่นะ อ่ะรสชาติขมครับ นะฮะ นี่ ใช้อันนี้เลยนะครับ นะ ได้มาแล้วนะ เป็น ลูกเทียมนะลูกต้นเทียมเทียมนะครับเทียม หรือแถวไหนมีสะเดาก็ ถ้ามีเยอะๆนะฮะก็ใช้สะเดาก็ได้นะครับมันก็ขมเหมือนกัน อันนี้คือ ใช้เป็น รสชาติ อันนี้ก็ใช้เป็นกลิ่น ฮะคือ มันก็ ที่มัน เพ่นพ่านอยู่นะฮะเนื่องจากมันมีต้นใหญ่อย่างที่บอก นะมันก็หล่นนะที่จัดตรงจัดแนวไว้ก็ส่วนหนึ่งอันนี้ที่เป็นพ่านอยู่เข้ามาทำประโยชน์จะดีกว่านะครับ อ่ะแล้วก็มันยังมีอยู่อีก สิ่งหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นอะไร อ่ะติดตามต่อมาสิครับ ได้ส่วนประกอบนะ ส่วนประกอบ ก็จัดการครับ อ่ะเป็นการสับนี่สับเพื่อที่จะหมัก นะเดี๋ยวมันยังมีอีกอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวเป็นอะไรนะ คอยติดตามดูนะครับ เนี่ยเรามาสับกันก่อนดีกว่านะครับ เป็นสูตรเร่งด่วนครับ เลยไม่ได้เตรียมการอะไร นะ หาของที่จะมาใส่ที่หมักไม่หาไม่ได้ครับ นี่ คนไปคนมาไปเจอนี่ครับ นะนี่คือพิมพ์นะเรียกว่าพิมพ์ยางสมัยสมัยทำทำแผ่นนะครับ เอ๊ะก็ลองนะหมักกันดู เราก็ทดสอบกันแค่นิดหน่อยก่อน หมักไปก่อนครับ นะสองสองอย่างนะสับเรียบร้อยแล้วครับ อ่าแล้วก็เอามาเนี่ยเอามาดองไว้นะดองไว้เลย สักคืนสองคืนนะลองดูครับ เป็นสูตรเร่งด่วนนะครับ อ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกว่าก็คือยาเส้นนะฮะ อ่ะเอายาเส้นยาเส้นมีฤทธิ์เมานะครับ นะก็เอามา ใส่ปนกันไปเลยนะครับ แล้วก็หมักไว้ อ่ะเดี๋ยวมาดูผลกัน นะครับ ว่ามันจะใช้งานได้แค่ไหนนะฮะ คือ ก็จะอัปโหลดไปนะฮะตาม แต่สเต็ปกันไปเลยนะครับเห็นพร้อมกันเลย นะฮะ ทุกคนเห็นผมก็เห็นเป็นยังไงนะครับผลที่ได้ออกมานะครับ ก็คืออีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็อย่างที่ จากนั้นก็นี่ครับ นี่ ยาเส้นนะครับ ใส่ไปนะ ฤทธิ์เมานะฤทธิ์เมา มีมีอะไร มีกลิ่น รสขมแล้วก็ฤทธิ์เมา เป็นสูตรตำรับ ยาปราบแมลง <laughs> นะครับ ยาไล่แมลงนะหมักไว้หมักไว้ หมักไว้ก่อนนะครับ นี่ อ่ะแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกัน นะว่าจะเป็นยังไงบ้าง นี่กลิ่นนี่มาแล้วนะกลิ่นมาแล้ว อ่ะหมักไว้เลย โอเคครับ เอาละครับก็ถือว่านะเป็น อ่าเดี๋ยวไว้ติดตามอ่าตอนต่อไปนะครับ ว่าเราสามารถที่จะ ผลของมันออกมายังไงที่หมักดองนะครับ ถือว่าเป็นตอนที่หนึ่งนะฮะ เรื่องที่จะทำมาน้ำหมักเพื่อที่จะ ฉีดพ่นเพื่อป้องกันแมลงนะครับคือเห็นกันไปเลย นะเดี๋ยว พรุ่งนี้ หรือคืนคืนสองคืนนะฮะเดี๋ยวผลออกมายังไงนะฮะเดี๋ยวก็ค่อยมาดูตอนที่สองที่สามกันไปนะฮะ ถือว่ายำว่างครับนะช่วงนี้ ก็ไม่ได้เดินทางไปไหนกันนะครับอ่ะเอาละครับ ก็ลองดูครับถ้าใครอยู่อ่าอยู่บ้านแล้วไม่รู้จะทำอะไรก็ปลูกผักดูนะครับแล้วก็ใช้เนี่ย คือผักถ้าเราไม่ใช้อ่า สารป้องกันนะไม่ไม่ได้กินหรอกครับนะแมลงมดในพวกนี้อุ๊ยนะลองดูครับอันนี้ปลอดภัยนะไม่ไม่ใช่สารเคมีโอเคครับแล้วไว้ติดตามตอนต่อไปนะฮะหนึ่งสองสามไปเรื่อยนะครับ สำหรับตอนนี้ก็นะก็คงจะประมาณนี้ นะไว้ติดตามควันหลงตอนต่อไปนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ